ผมเคยดูแบบคลิปท่องเที่ยวเมืองนอกเยอะๆเนี่ยโหบรรยากาศนี้ได้เลยนะเวลาที่แบบว่ามีเรือวิ่งผ่านเหมือนอย่างกับพวกประเทศฮ่องกงอะไรประมาณเนี้ยนี่ครับผมบรรยากาศจะชิลๆหน่อยแต่ว่าเรือท่องเที่ยวจะน้อยไงเรือโดยสารก็น้อยไปด้วย ถ้าไม่มีโควิดเข้ามายังมีการท่องเที่ยวอยู่เดี๋ยวคิดว่าน่าจะสวยกว่านี้เรือท่องเที่ยวน่าจะเยอะมากกว่านี้นะ สวัสดีครับผม Mr.Note Channel นะเดี๋ยวคลิปนี้พามาเดินดูบรรยากาศสวนลอยฟ้า ของกรุงเทพนะจะอยู่ย่านสะพานพุทธเดี๋ยววันนี้จะลองมาถ่ายแบบว่าซูมบรรยากาศในแม่น้ำเจ้าพระยาให้ดูว่าเรือที่วิ่งไปวิ่งมากับบรรยากาศตึกและก็เมืองกรุงเทพมันเป็นยังไงนะเดี๋ยวลองพามาดูเป็นคลิป EP 2 ของสวนลอยฟ้าครับผมนี่คือบรรยากาศของสวนลอยฟ้าที่เขาบอกว่าสวยที่สุดในกรุงเทพนะเป็นแลนด์มาร์คใหม่ที่เขาเพิ่งจะเปิดเมื่อปี 63 ปี 2020 เมื่อปีที่แล้วปีนี้ก็คือปี 21 ละ อันนี้เป็นเดือน มกราคมเพิ่งจะผ่านปีใหม่มาได้ไม่กี่วันเองฮะบรรยากาศของตึกฝั่งสาทรนะ ตรงนู้นก็จะเป็นย่านสีลมเป็นตึกที่สูงที่สุดในกรุงเทพฮะตรงนั้นนะ เป็นตึกมหานคร 314 เมตร 79 ชั้น บรรยากาศช่วงตอนประมาณ 5 โมงจะเป็นแบบนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นแบบจุดที่ว่าให้คนมานั่งชมวิวฮะก็คือดูบรรยากาศแบบ <laughs> ฝั่งสาทรอ่ะเนี่ยแหละเขาเรียกว่าสวนลอยฟ้าแต่ว่าต้นไม้ใหญ่ๆอาจจะไม่ได้มีเยอะนะของบางคนก็มาชิลๆคนเดียวก็ได้ฮะไม่ต้องแบบสนใจเพื่อนอะไรเงี้ยประมาณนี้ นี่บรรยากาศฮะชมวิวกรุงเทพฝั่งสาทร เรือเจ็ตฮะเรือเจ็ตน่าจะเป็นเรือให้เช่าหรือเปล่าผมไม่รู้นะ นี่ฮะ โหขับไวมาก ขับไวจริงฮะ กำลังจะลอดใต้สะพานไปแล้ว โอ้โหฮะลอดใต้สะพานไปแล้วไปออกฝั่งนู้นแล้วครับผม เนี่ยบรรยากาศมันก็จะได้ feel ประมาณนี้จะมีเรือแบบลำใหญ่ๆเป็นเรือที่เป็นเรือห้องอาหารนะ ในเรือเนี่ยเราสามารถกินอาหารได้ผมไม่รู้ว่าเป็นเรือของโรงแรมอะไรฮะไม่รู้เขาติดป้ายไว้หรือเปล่านะ โรงแรมอะไรเนี่ย White Orchid River Cruise 5แสดงว่ามีเรือ5ลำ6ลำหรือเปล่า เนี่ย White Orchid River Cruise น่าจะเป็นเรือห้องอาหาร เขาจะให้บริการในช่วงกลางคืนนะหัวค่ำอะไรประมาณนี้แต่ว่าจะต้องมีการจองเข้ามาก่อนว่ามีกี่ท่านกี่ท่านเขาก็จะมีเด็กเสิร์ฟบนเรือแล้วก็นั่งกินประมาณ2ชั่วโมงฮะ จะเป็นได้บรรยากาศแบบเรือล่องไปด้วยนะไม่ใช่ว่าเรือหยุดนิ่งๆอยู่เฉยๆนะคือเรือมันจะล่องช่วงกลางคืนไปตาม บรรยากาศแม่น้ำเรื่อยๆอันนี้ก็จะเป็นเรือน่าจะเป็นเรือ ธรรมดาทั่วๆไป เรือข้ามฟากจะอยู่ตรงนี้ฮะเนี่ยเรือข้ามฟากที่มันข้ามฟากจากอีกฝั่งหนึ่งมาอีกฝั่งหนึ่ง บรรยากาศเรือในแม่น้ำเจ้าพระยานี่ผมก็พามาดูวิวเนาะ เฮ้ยเรืออะไรวิ่งมา มีเรือด่วนเจ้าพระยามาด้วยแล้วก็จะมีเรือท่องเที่ยวอันนี้ผมไม่รู้เรืออะไรเดี๋ยวผมลองซูมใกล้ๆดูหน่อย มาคนเดียวฮะน่าจะเป็นเรือส่วนตัวหรือไม่ก็เรือราชการหรือเปล่า อันนี้น่าจะเป็นเรือ ธรรมดาแต่ว่าเรือโดยสารน่าจะเป็นเรือลำนี้ อันนี้เรียกว่าเรือด่วนเจ้าพระยานะ มีเรือเจ็ตมาด้วยฮะเรือเจ็ต ไม่รู้เขามองอะไรอยู่ <laughs> เนี่ยบรรยากาศมันจะกว้างอยู่นะ นู่นนะเรือโดยสารเจ้าพระยาก็กำลังมา ดูเรือโดยสารเจ้าพระยาเนี่ยด้านหลังก็จะเป็นเรือที่เอาไว้ข้ามฟากฮะโอ้ตอนนี้เห็นมีเรือเจ็ตวิ่งมาหลายลำแล้วไม่รู้ว่าเขาเป็นชมรมหรือว่าเขาซ้อมหรือทีมชาติอะไรหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ เนี่ยเรือข้ามฟากครับผมแล้วก็เรือโดยสารเจ้าพระยาแล้วก็มีเรือเจ็ตกำลังวิ่งมาเต็มเลย หลายลำเลยนะฮะวิ่งมาเนี่ย2 4 5 6 7 8 ลำ เขาน่าจะเป็นแบบเป็นกลุ่มถ้าไม่ได้เป็นแบบซ้อมทีมชาติซ้อมอะไรก็น่าจะเป็นแบบ ของคนทั่วไปแบบเป็นกลุ่มเป็นชมรมอะไรประมาณเนี้ยมาขับเล่นกันช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์ผ่อนคลาย ดูวิวกว้างๆเนี่ยผมว่าสวยอยู่นะ เนี่ยครับผม <laughs> มันเหมือนเมืองนอกเลยนะแบบถ้าเราแบบหาเฟรมถ่ายดีๆนะ และดูคลิปหรือว่าดูวิดีโอท่องเที่ยวบ่อยๆเนี่ยพยายามถ่ายเหมือนเมืองนอกนี่เหมือนเป๊ะเลยนะเนี่ย เรือดูเรือเจ็ต นี่ครับผมกำลังวิ่งมาโอ้โหสีแดงกำลังแซงสีเขียวครับผม โอ้ถือว่าเขาขับเร็วอยู่นะ เนี่ยจะมารวมกลุ่มกันตรงนี้ นี่ บรรยากาศก็จะชิลๆไปหน่อยวันนี้เป็นวันอาทิตย์ด้วยวันหยุดแต่หลายคนก็หยุดงานแต่ว่าบางคนก็ทำงานฮะ อันนี้ก็จะเป็นเรือขนทรายนะ เป็นเรือขนสินค้าเรือขนทราย แต่ลำนี้ไม่ได้ขนฮะลำนี้กำลังลากมา มันจะมีเรือขนที่กำลังออกมานี่ดูฮะ ใหญ่มากเลย เนี่ยกำลังออกมา ไม่รู้ว่าโอ้โหยาวเหมือนกันนะผมหันไปดูข้างหลังยาวมากพอสมควรเลย เนี่ยเรือลำนี้มันลากมาดูฮะ กำลังเครื่องยนต์เนี่ยมหาศาลมากเลยนะ ลากพวกสินค้าใหญ่ๆพวกนี้ออกมาได้ อันนี้ลองดูว่าเขาขนอะไรกันมา ก็น่าจะเป็นพวกอิฐก้อนดินหินทรายหรือว่าเป็นเผือกเป็นมันเป็นพืชผลทางการเกษตรประมาณนี้แล้วแต่ว่า นายจ้างจะไปให้ไปขนอะไรประมาณนี้ก็เป็นเรือขนสินค้านี่แหละฮะ ถ้าไปหลายวันหน่อยก็จะมีพวกเสื้อผ้าติดเรือติดอะไรไปด้วยไงเพราะว่าต้องขนแบบไปน่าจะไปทะเลไปอะไรด้วยหรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะสินค้าก็หมดแล้ว ความยาวนะความยาว ลำนี้ก็จะเป็นเรือปิดท้าย เป็นเรือที่เอาไว้ลากเหมือนกันเผื่อว่าไอเรือลำหน้าที่ลากไปมันเสียเขาก็จะขับถ่ายมาเป็นเรือลำนี้ลากแทนก็จะต้องแบบมีเรือสองลำไง